นี่คือร้านพิซซ่าเตาถ่านที่โคตรลับที่สุดตั้งแต่เคยไปมา ระหว่างทางเจอแพะกับรอตไวเลอร์
บอกว่าถ้าเลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนนะ
ถึงแล้วที่จอดเขาก็มีนะ
นึกว่าจะเป็นคันเดียวที่มา
สองคันข้างหน้าก็มาเหมือนเรานี่หว่า
ทุกอย่างคือทำใหม่หมดเลย จะไม่มีแบบสต็อกไว้หรืออะไรไว้หนึ่งแผ่นต้อง 300 องศา ถึงจะอบได้
พี่เขาก็เล่าให้ฟังว่าทำเองทุกอย่างถาดต่อถาดจานต่อจานนำมากินสดใหม่ที่ร้านบอกเลยว่าจะฟินมากความที่พี่เขาทำเองถาดต่อถาดเนี่ยต้องรอหน่อยพิซซ่าเขาก็มีหลายหน้ามาก
ทำ แอน แต่ พินะ
Hawaiian ได้ละค่ะ
ของเขาก็เป็นแบบแป้งบางชีสอร่อย
Very good อบจากเตานี้นะ มันถึงจะหอม มันถึงจะได้ feel ที่ต่างจากอบเตาแก๊ส
อิฐทนไฟที่เอามาทำเตาเนี่ยก็มาจากอิตาลีโครงหมูอบเตาถ่านรสชาติเข้มข้น
ซี่
ทั้งไก่อบเม็กซิกันอาหารเนี่ยเขาก็มีอีกหลากหลายนะ
กัน
เริ่มต้น 55
ตี้เห็ดทรัฟเฟิลได้ละค่ะ
อย่างสปาเกตตี้เส้นดำซอสเห็ดทัฟเฟิลบอกเลยว่าโคตรอร่อย TigerPizzaเตาถ่านเนี่ยเขาก็เปิด
บอก ร้าน
9 โมงทางไปเนี่ยก็
ถึง 2 ทุ่ม
search เอาเลยนะตามชื่อร้านที่บอกเพราะมันลับเหลือเกินบอกว่าถือ
ไป
คนเดียวเลย ต้องบอกก่อนว่าแม่ค้าทำคนเดียวจริง ๆ ทุกอย่าง มาร้านนี้อาจจะช้าหน่อยแต่อร่อยแน่นอนค่ะ